สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ SK Smart Team ทุกๆคน วันนี้ปิงจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มโอนโค้ดของบริษัทต่างๆนะครับ เบื้องต้นก็คือต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ srikrungbroker.co.th แล้วก็เลือกหัวข้อถัดไปครับ เป็นในส่วนของสินค้าและเบี้ยประกันภัยนะครับ คลิกเข้าไปเลย ถัดมาให้ดูแถบทางด้านซ้ายครับ มันจะมีส่วนงานประเภทต่างๆนะครับ ให้เราโฟกัสตรงที่งานมอเตอร์นะครับ งานมอเตอร์เนี่ยก็จะมีอีกหลายหัวข้อนะครับ ให้เลือกหัวข้อดาวน์โหลดเอกสารงานมอเตอร์ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี 3 หัวข้อย่อยนะครับ ก็ให้เราเลือกเอกสารโอนย้ายตัวแทน นี่จะเป็นแบบฟอร์มโอนย้ายตัวแทนของบริษัทประกันต่างๆนะครับ บริษัทไหนที่มีแบบฟอร์มของตัวเองเนี่ยก็ให้ใช้ของบริษัทนั้นๆ แต่ถ้าบริษัทไหนไม่มีแบบฟอร์มอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้ใช้แบบฟอร์มกลางของศรีกรุงครับ มีคำถามเพิ่มเติมใดๆก็ติดต่อปิงได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ SK Smart Team เราทำได้สู้ๆๆ